ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานกับรายการเกมมือถือน่าเล่นครับต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจในเกมมือถือนะไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเกมนะครับหรือ trick ภายในเกมต่างๆของเกมใหม่นะอย่าลืมกด subscribe ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ไปเลยครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมแน่นอนครับอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นนะแต่ว่าวันนี้ผมมาแจ้งนิดนึงครับว่าเกมนี้ครับฟุต Future Football Manager ครับขออภัยนะครับ Future Football Manager ครับท่านผู้ชม เอส อี เอ นะครับ Southeast Asia เนี่ยเปิด CBT นะครับบน store ไทยเฉพาะ Android นะครับถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับทดลองกันนะเกม Football Manager ลิขสิทธิ์แท้จาก FIFA Pro นะครับเพื่อนๆเกมนี้เนี่ยผมเคยได้ทำการรีวิวเกมไปแล้วนะครับตัวเต็มๆรูปแบบของเกมเนี่ยถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้ลึกนะครับหรือว่าอยากดูตัวอย่างเกมมากกว่านี้นะครับก็คลิกเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของผมนะครับช่อง YouTube ของผมนะก็เลื่อนหาเกมนี้เลยครับ Future Football Manager ผมเคยทำคลิปไปแล้วซึ่งคลิปนั้นจะละเอียดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเกมอ่ะคลิปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าเขาเปิด CBT นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับเป็นเกมสวมบทบาทเป็นผู้จัดการทีมนะครับเหมือนเป็นโค้ชนั่นเองนะครับอ่าโดดเด่นด้วยระบบการมีส่วนร่วมนะครับในระหว่างการแข่งขันก็คือในการที่เราเนี่ยจะสามารถออกคำสั่งกับผู้เล่นนักเตะในสนามได้นะครับโดยนะครับมันจะมีปุ่มให้ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็กดตามนะครับปกติเกมแนวนี้นะครับจะไม่มีการส่วนร่วมภายในเกมเลยนะครับจะนั่งดูอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเกมนี้ครับเราได้ออกคำสั่งเองนะครับเหมือนว่าให้ทำนู่นทำนี่ตรงนี้ไปทางนู้นไปทางนี้อะไรอย่างงี้นะครับมันมีทัวระบบทัวร์นาเมนต์นะครับเปิดการนักเตะก็มีนะครับอ่าอย่าลืมไปลองทดสอบกันนะครับ CBT ครับ Future Football Manager ครับผม